นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยธรรมิกาเตชะปาสิทธิปาสิเทวานารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสรัมภชัยยปสิทธิภาวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธินาทินาทิชยชยคโคลตลนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลีชยชยทุนนิมิตาโรคีชยชยสิงคีสุธาธานมุขชาชยชยวรุณมุขาสาตราชยชยจัมปาทินาคกุลคันโทกชยชยคัจคนนตุรงสุกรภูชงสีหาเพียคทีปาชยชยวรุณมุขายาตราจิตาชิตาเสนารีปุณสุทินนรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตาเลสทาสุชัยยาชยชยธรณีสันตินสทาชยชยมังกราชรัญญาภวะเคชยชยวรุณยาเคชยชยรคเสสุรภูชเตชาชยชยพรหมเมนทคณาชยชยราชาธิราชสาชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพรหมาสุราโคชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโคจันทิมารวิอินโทจเวนะเตยโยจากุเวโรวรุโนปิจาอาคิวายโยจปาชุนโหกุมารโรทาตระทะโกอัทารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยราโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโส ทีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสสิริมาโต ยังมารสจปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมาโตอายังมารสจปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมาโตอายังมารสจปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมาโตอายังมารสจปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมาโตอายังมารสจปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมาโตวายังมารสจปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสรัมภคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักกายานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลนะปราชิตาปลังเกสีเสปทวิโปคะเรนะพิเสเกสาภพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหุทิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเต ปทาคินาปทาคินานิกัตตวานาลพันตาเทปทาคิเนเตอัทรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสหสัพเพหิยาติปิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิคาตาทิคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินาสาสนังยากาจิปตนาเตสังสาเพปุเรนตุมโนรธายุตากาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลาหการโรคาจุปัฏฐวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตติสุขังอรหันตุยาธาระหัง